สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูกุ้งในหน่วยการเรียนรู้เรื่องข้าวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องข้าวกันนั้น เรามาท่องคำคล้องจอง ข้าวเอ๋ยข้าวสุกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้าวเอ๋ยข้าวสุก เราต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่ คนกินข้าวควรจำไว้ให้ดี ชาวนามีคุณต่อเราไม่เบาเอย ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย เรารับประทานข้าวทุกวันเพื่อให้ร่างกายเติบโต ข้าวมีหลายชนิดเลยนะคะเด็กๆ เช่น ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวสาร ข้าวเปลือก เรามาเรียนรู้ขั้นตอนการทำนากันค่ะเด็กๆ ขั้นตอนในการทำนา ชาวนาทำนาโดยการเริ่มจากการเตรียมดิน เพาะต้นกล้า นำต้นกล้าไปปลูก หรือเรียกว่าการดำนา ใส่ปุ๋ย พอต้นข้าวออกรวงเป็นสีเหลืองทอง ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวนำข้าวไปสีเป็นข้าวสารให้เด็กๆได้รับประทานกันค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของต้นข้าวกันค่ะเด็กๆ ต้นข้าวประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ค่ะ รวง ใบ ต้นแขนงหรือหน่อ ลำต้น ราก เด็กๆทราบไหมคะว่า ข้าวยังสามารถนำไปโม่เป็นแป้งประกอบอาหารคาวหวานได้ เช่น เอาไปทำเป็นแป้งขนมจีน เป็นแป้งขนมครก และยังสามารถทำเป็นอาหารชนิดอื่นๆได้ เช่น ข้าวหลาม ข้าวต้มมัด ข้าวแต๋น ข้าวเหนียวแดงค่ะ เด็กๆทราบชนิดของข้าว ขั้นตอนการทำนา ประโยชน์ของข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมข้าวทุกเม็ดมีคุณค่า เด็กๆทานข้าวให้หมดด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูกุ้งต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ